เจอกันตอนก่อนใกล้เที่ยงคืนแล้วกันพวกเรา
โอเคเรื่อยๆ ก๊อตเลยอยากแก๊งไหม หรือว่างัดร้านคืนนี้
ไปเคลียร์เรื่องของเราดีกว่า
ครับเดี๋ยววงเกิดแล้วค่อยเก็บครับ
โอเคครับ
ครับ
ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้
แล้ว
เอ็กจับอะไรอ่ะ
ฮะ
คำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
ไม่คำอะไร
ไม่ได้ข
โอ้
ำทำไงต่อวะ
ก็รอเก็บอีกมั้ง
83ครับ ครับแล้วเดี๋ยวพี่รีตอมอ
ไหนคุยที่ไหนต้องคุยยังไงปิดเสียงหรือเปล่า
โอ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เวรกรรมน้อง
พี่เคยพูดอย่างนี้นะนี่
ไม่หมายถึงแค่โต๊ะเฮียนั่นเดี๋ยวไม่โดนเราไงน้อง
อ๋อโอเค
จอเธอบอกไหม
ต้องปิดเสียงไหม
ไม่ต้อง อ้าลืมหมดเลย
อ้าว มีอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไร ไปคุยตรงนี้เดี๋ยวไปคุยที่อื่น อืม
ไปคุยที่อื่นก็ได้มีคนเยอะ
ใช่เหรอทำได้ใช่ปะ
เป็นอะไรครับอืม เอาเพลงเข้าไปปั๊มไหม
อืมไม่เอา
มีอะไรหรือเปล่า
เขาแค่รู้สึกไม่ค่อยดีเฉย
รู้สึกไม่ค่อยดีเรื่องอะไร อืม เป็นอะไรคะไหนบอกเขาสิ
ๆเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำตัวยังไงอะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
เขารู้สึกว่าเหมือนพี่จะมีเขาก็ได้หรือไม่มีก็ได้อะ มันเป็นความรู้สึกที่แย่อะเขาไม่ควรรู้สึกแบบนี้อะ เขาเข้าใจนะว่างานมันเยอะงานมันหนัก แบบเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำตัวยังไงอะเขากลัว กลัวพี่จะอึดอัดอะ
กลัวเขาอึดอัดเหรอ
อืมกลัวแบบว่ากลัว ไปวุ่นวายมากเกินไป
ทุกอย่างมันก็ไม่รุ่นวายนะ
ก็เขาไม่รู้อะ เขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำตัวยังไงอะ เข้าใจไหม
พี่เข้าใจ
นั่นแหละมันก็เลยแค่นี่ไม่ได้อะไรนะแค่แบบแค่รู้สึกไม่ดีเฉยๆอะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะแต่ว่า มัน แค่รู้สึกไม่ดีเฉยๆอะมันอึดอัดอะ อยากพูด
เข้าใจครับ
แต่เขา แค่นี้แหละ
ขอโทษอึดอัดมานานหรือยังเนี่ย
ไม่ต้องขอโทษค่ะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เข้าใจพี่ทุกอย่างเลยนะ มันผิดที่หนูเองแหละที่ไม่จัดการความรู้สึกตัวเองที่มัน ที่มันเป็นแบบนี้อะ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองมาตั้งนานแล้วอะ
แล้วต้องทำยังไงถึงจะเป็นตัวของตัวเองล่ะครับ ต้องเป็นแฟนกันหรือเปล่า ถ้าสมมติเราเป็นแฟนกันหนูยังอึดอัดอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นก็แค่แบบ
อันนี้ถาม
ไม่รู้แบบ
ว่าสมมติถ้าเป็นแฟนกันหนูยังอึดอัดอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นฟังก่อน
อ่ะฟังก่อน
ฟังก่อน แบบว่าที่หมายถึงอะที่ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงอะกลัวแบบกลัวว่าถ้าทำ ถ้าแบบถ้าไปวุ่นวายกับพี่มากเกินไปมันจะดูงี่เง่าไปหรือเปล่า
แล้วที่หนูงี่เง่าใส่ถ้าสมมติหนูงี่เง่าใส่เขาใช่ไหม หนูงี่เง่าใส่พี่ แล้วพี่เป็นคนเดียวหรือเปล่าที่หนูงี่เง่าใส่ ถ้าพี่เป็นคนเดียวกับคนเดียวที่หนูงี่เง่าใส่อ่ะ ก็ถือว่าพี่เป็นคนพิเศษ แล้วพี่จะอึดอัดกับหนูได้ไง แต่ที่อยู่มาก็ไม่เคยอึดอัดใส่หนูนะ แล้วหนูก็ไม่ทำให้พี่อึดอัดด้วย
โอเคค่ะหายแล้ว หายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
เอ้า
อึดอัดหรือเปล่า ขอกอดหน่อยได้ไหมคะ หายอึดอัดหรือยังเอ่ย
เวอร์
พี่อะอยากมีหนูอยู่ข้างๆตลอดนะแบบว่าเวลาทำอะไรอะแต่เวลาทำงานแก๊งอะ แบบว่าก็อยากอยู่กับหนูแต่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า เข้าใจแล้วว่ามันให้เวลาหนูน้อยลงมากอะ แต่ก็อยากบอกหนูน้อยไว้นะว่า หนูทักมาได้หนูโทรมาได้ตลอดแล้วก็ หนูอยู่ข้างพี่ได้ตลอดเวลา แต่ตอนนี้ถ้าไม่อยู่ในรถอะเราต้องเดินกลับ สลิมก็คือสลิมอะ
เอ้า
แล้วสรุปชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ไม่พอแล้ว
อ้าว
แกล้งอีกแล้ว
อ้าว แกล้งก็เพราะหนูน่ารักไง
เคค่ะ
สลิม
เฮ้ยน่าจะพูดตั้งนานแล้วอ่ะ
ทำไมพูดตั้งนานแล้วอ่ะ
น่าเก็บไว้เลย เอ้า ก็กลัวกลัว กลัวจะดูงี่เง่าไง
ว้ายกูโดนทิ้ง
มั่ว
ว้าย
ไม่ใช่ เฮ้ย
ว้าย
25
You were moved. Hey, wake up.
อึดอัดมาตั้งนานแล้วอ่ะ
ว้าย
คือเหรอ
หยอกหยอก ไม่ต้องกลัวโดนทิ้งนะคะ พี่จะรักษาหนูให้อยู่ให้ถึงที่สุดเลย
ไม่ได้กวนไม่ใช่
ไม่ต้องกลัวโดนทิ้งนะไว้ไว้ไว้หยอก
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่
หยอก
ไม่ใช่
หยอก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 
ไอ้นี่หนี
โอเคไหม อ้าว ปากดีนะ
เอ้า มึงสิปากดี
อ้าว
หมั่นไส้ชอบแกล้งอ่ะนี่จริงจังนะเฮ้ย
อ้าว ก็จริงจังตลอด อ๋ออ๋อ แล้วทีหลังมีเรื่องอะไรก็พูดโอเคไหม
โอเคค่ะ ก็คือรู้ไหม
ว่า
เราให้ หลายคนฟังมากเลยและทุกคนก็จะเป็นหมา เตรียมกรอกอาหารหมาเลย
สั่งเพชรดีกีให้เขาเลย เอ้ยขึ้นไม่พอเราหนักกระเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
ขับรถกากไงแล้วโทษคนอื่นโทษ
จะ อุ้ย
จ้า
เกมไปเถอะ
ครับพี่เฟิร์ส
พี่
ครับพี่เฟิร์ส
วัดแวร์วัดแวร์
ได้เล่นได้หมดอ่ะ
วาโลกูเล่นทุกวันอยู่แล้วหลังลี่อ่ะ
เล่นได้หมดเล่นได้หมดจัดทีมเลยจัดทีมเลย
ได้หมดได้หมดได้หมด
จัดทีมเลยพี่
ขับรถ
จัดทีมเลยจัดทีมเลย
จัดทีมเลยเนี่ยมา
เฮ้ยได้ไปขับขี่มาได้ไงเฮ้ย
โทษทีก็ไม่ได้มองทางมองหน้าไง แล้วก็ไม่ได้เข้าเกียร์ด้วยคือจับมืออยู่ อ่ะสรุปน้องครับน้อง น้องชื่อเล่นชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย หาเรื่อง อยากมีเรื่องใช่ไหม
อุ้ย
เขาไม่ มาโหลดคนตัวโหลดเลยอะ ไม่เห็นใครเลย
ขอโทษครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
เขาไม่เห็นใครเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเปิดให้เขาเข้ามาโอเคไหม
ได้
แล้วสรุปน้องชื่ออะไรครับเนี่ย น้องครับน้องน้องชื่ออะไรครับ
ว่าไงคะพี่
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อชื่อจูนครับ
ไม่ใช่มึง
อื้อหือ พี่ก็แรงเกิน พี่ชายครับ
เจอกันเจอกันครับ เจอกัน
พี่ชาย
ครับ
เจอกันครับแป๊บนึงนะไม่เขาไม่เห็นตัวใครเลย
เออผม
เอาได้แล้วงั้นนะ
คือผมจะติด คือผมจะติดต่อ
ครับ
พี่แม็กอะครับ
ใครนะ
พี่แม็กอะครับ
พี่แม็ก
แม็กอะไรสักอย่างแม็ก แม็กเชล
อ๋อร้องเพลงเหรอครับ
ใช่ ผมความสามารถพิเศษอะครับ
อะไรครับหายตัวได้
ไป อยากไปลองผมไม่ใช่ครับอันนี้คือเป็นแบบ จังหวะกล่องอะครับพี่
บิน
ไม่โหเกินอันนั้นอะจังหวะกล่องครับจังหวะกล่อง
อ๋อจังหวะกอง
ใช่ใช่จังหวะกล่อง
อันดับประเทศเปิดแล้วลองประกาศหาตามหาดูครับน่าจะมีคนบอกแต่ตอนนี้ประเทศจะรีเขาออกก่อนครับเดี๋ยวโดนดุ
อืม ครับผมเจอกันครับพี่
ครับแต่ครับถ้าสมมติว่าเข้าสู่เข้าสังกัดแล้วเล่นให้ฟรีด้วยนะ
ผมอยากจะลองออดิชั่นไงอยากจะลองออดิชั่นเห็นเขาบอกว่าไปออดิชั่นตรงแลนเขียวแลนเขียวผมก็มาตรงแลน
เฮ้ยถ้าสมมติว่า อ่ะถ้าผ่านนี่เดี๋ยวส่งมาให้ดูด้วยนะโอเคปะถ้าผ่านเราขอฟังฟรีนะโอเคปะ
ฮะ
บอกถ้าผ่านออดิชั่นเลยใช่ขอฟังฟรีเลย
อ่านขอฟังฟรีเลย <coughs> ผมก็ปกติผมก็ทำฟรีอยู่แล้วนะผมไม่ได้ แต่ก็อยากได้ตังค์อยู่ครับเอามาแบบเลี้ยงชีพตัวเองสักนิดนึง
ไอ้ประเทศเปิดเจอกัน
โอเคครับพี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
นะครับ ผมชื่อเจมส์คาเมรอน
ฮะ เออผมพี่เอ้ยพี่ชื่อเหมือนผมเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
ผมจูน คามารอน
เฮ้ย อะไรนะ
ผมจูนคามารอน
เฮ้ยใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ในประเทศบอกให้ออกได้แล้วไปเรา
โอเคเจอกันครับ
ครับ
บ๊ายบายครับพี่เจมส์
แล้วเจอกันน้อง
เจอกันครับ
เจออะไรน้องชื่ออะไรครับน้อง
เจอกันครับพี่เจมส์ เฮ้ย นายไม่หยุดใช่ไหมพล
เอ้ยเอ้ยแรงไปเปล่าแค่นี้เจอกัน
เอ้าแล้วคุณผู้หญิงเรียกใครอะครับเขาชื่อเจมส์ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เออ
เจมส์